พี่น้องจ้า นี่ละจ้า ผลงานของแม่เจ๊ฟ้านะจ้า ผลงานของคุณแม่เจ๊ฟ้านะจ้าหมากเบงจ้า เพิ่นจะเอาไปใส่อาหารพระอยู่ที่วัดนะคะเนาะ มีอยู่สองแบบนะคะ เพิ่นอ่าเห็นดอกรักมันหลาย เพิ่นก็เลยเอามาใส่เฮ็ดหมากเบงลองเบิ่งก็ได้เพิ่นว่านะ อ่าเนาะ แล้วก็นี่ค่ะ แบบใส่ดอกนี้ก็มีนะคะ ดอกคุดนะคะเนาะภาษาบาทอีสานบ้านเฮาเอิ้นดอกคุดนะจ๊ะนี่ละจ้ะเป็นคูเลยค่ะ จะเอาไปวัดค่ะ ไปวัดนะคะ อันนี้ก็คือจะเอาไปวัดนะคะพรุ่งนี้ค่ะ วันพระนะจ๊ะพรุ่งนี้วันพระจ้า สวยงามค่ะพี่น้องจ้าสวยงามมากเลยค่ะ นี่แหละจ้า อันนี้ก็คือบักเบงใหญ่เนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะ